ยายไปไหน
โอ้ยจะไปซ่อมเขาเอิ้นหยังไง
อ้าวที่มาซ้อมคือบ่ฮู้ล่ะซื้อล่ะ
เบ็ด อะไรนี่แหละ
แบด
เออนี่แหละยายจะมาซ่อม
โอ้จะไปตีแบด
ตีเบ็ดเนี่ยมาซ่อมก่อนเนี่ย
โอ้เฮ็ดเป็นเนี่ย
ก็ยังว่ามาซ่อมเนาะ
เออ
เดี๋ยวก็จะไปจะไปแข่งนำเขาแชมป์โลก
โอ้ อ๋อจะไปแชมป์โลก
เออ
โลกไหนล่ะ
โลก
<laughs>
โลกนี่แหละ
เนี่ย
เออเก็บซ่อมไว้ก่อนเนี่ยเห็นไหม
อืม โอ้ไม่ใหญ่แหละ
นี่
ไหนลูกมันล่ะ
เดี๋ยว
อืม
เอาลูกมันซ่อมไว้ก่อนตาเอ้ย
อืม ไปตีถือกว่าล่ะ
เอาก็ยังว่าซ่อมเนาะ
อืม
ห้อยไว้ก่อนเด้อ
อืม
นี่ ซ่อมซ่อม นี่
อืม
เอ้
เอาลูกมันไปตี
ย มา ซ่อมกันนะบัดนี้
อืม
เอ้ยโอ้ โอ้ ซ่อมซ่อมเด้เนี่ย ซ่อมไว้ก่อน
เออ
โอ้
เออนั่นละ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
อืม ลูกมันบ่น่ะอันนั้นลูกมันเป็นขนไก่ตัว
อ๋ออันนั้นมันยังหักอันนี้มันแบดมินตัน
โอ้
อ๊บอ๊บอ๊บ
อ้าว
อ๊บ
โอ้เฮ็ดเป็นอยู่ตัวเนี่ย
อ๊บ อ๊บโอ้ยไปแล้วตา
อื ม อืม
ตาเล่นด้วยกันไหม
เรียนแล้วเนาะ
ตาเล่นไหม
เรียนอยากเรียนอยู่นี่
เออตาเดี๋ยวคนละอัน
อืม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้ตาก่อน
อืม ยกขึ้นยกขึ้น
อ้าว
ดีไหมล่ะ
เล่นกับตาเด้อแบบนี้
เจ้าตีมาหาข่อยตัว
โอ้
ตีมันตรงๆนะแม่
ยตาเนี่ยเล่นเป็นไหมเนี่ย นับมาอีกแล้วตาไปโน่นอ้าวตาไปโน่น อ้าว
โอ้ย
โอ้ยตามา เร็ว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  มาอ้าวอ้าวอ้าว
อ๋อ
โอ้ยทำไมกระเด็นไป
โอ้ ค่อยๆมันเด้งแห้งแท้
โอ้ย ไปตั้งตีกระเดาะเอาก็ได้
อืม
เดาะเอาก็ได้
อืม นี่จะดอกแบบ
เอ้า
โอ้มาใกล้ๆเติบมันนะเว้ย
เอ้า โอ้ ยน่า เออ
อืม นี่เขาตีแบบนั้นเนาะตีแบบนั้นมันก็ไปไกล
อ้าว อ้าว โอ้ย
มันก็ตรงกันเว้ย
กูไปไกลแท้ เราเอาคนละลูกไปคนละลูกเราเอา
เดาะแข่งกันเจ๊
มานี่ลูกอยู่ในนี้
หมา
มา โอ้มันจะเป็นช่างมันจะเป็น กีฬาไหมเนี่ย
โอ้มันมีสามลูก
เออ เออ เออ
เดี๋ยวไปเดาะแง้เลยเว้ย
เออ เออเออ
นี่ นี่
เออเออเอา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 
อืม
เอาเอา
ได้หลายลูกได้ข่อย้
โอ แข่งกันเว้ย
ใกล้จะเป็นแล้ว
ใครจะเป็นแล้วเนี่ย เออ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 
โอ้
โอ้ ตบหัวตัวเองเว้ย
เออ
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไกลละ
ใกล้จะไปแข่งไงแล้ว
ไป อ่า
แข่งแรงเจ็บลูก ไม่ได้แข่งชนะ
อ้าวจะเล่นเก็บไว้
เออ
โอ้ย โอ้ย ซ่อมซ่อมไว้ ฉีก เออเออเออ
เออเด้งดีเว้ย้
โอ ย โอ้ยวิ่งลาไล่ตะลูกมันด้วย
อืมอืม
มันจะชนะเขาบ่เนี่ยตา
อืมอืมอืมจักแล้วชนะ
ฮะ ชนะเขาบ่
ชนะแรงเจ็บลูก
เออเออ โอ้ เออเออเออ เออ
นี่ นี่
เออ
นี่ นี่
เออเอ๊ะเอา
นี่ นี่นี่
เออ
นี่
เออ
นี่
เออ เออ
นี่
เออ
นี่
เออ เออเอาไว้เอาไว้เอาไว้วะ เออ
เหนื่อยเว้ย
เดินกันเนาะ
อืม
เอาไหมเอาไหม
นักกีฬามันคือบนเหนื่อยวะ
โอ้ บชนะเก็บไว้
ดอกค่อยๆบ้างนะ
เราค่อยๆเนี่ย
เนี่ย อืมอืม
อ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะอ้าว
จักลูกใดเป็นลูกใดแล้ว
โอ้ เฮ้ยเฮ้
มั่วซั่วเลย
ยเฮ้ย
ม้วนดี
ฮะ
อะไรวะเขาว่าติงตะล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 ิงติงติง
ติงตะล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 ิง
นักกีฬาเนาะ
ติงตะลิงตะลิงติงตะลิงตะลิง
อืมอืม
โอ้ย มันจะเป็นตาชนะเขาว่าแชมป์โลกตา
อืม อืม ในยุแชมป์
เออ
แชมป์โลก
เออ
แชมป์โลกนี่
เออ โอ้ย มันแดดโคตรเลยมองไม่เห็น ฮะฮะฮะโอ้ย
ออกกำลังกายด้วย
โอ้ยออกกำลังกายตัวนี่ โ
เอาเอา ตีถึงหน้าผากกันเลยว่าแบบนี้ โอ้
โอ้ยนอนดีเนาะ สนุกเว้ยไปซ้อม เออ
ตีตั้มตั้ม
เออ โอ้ บ่โดนจมูกกันเว้ยเออ
ตีตั้มตั้ม
เออเออ
อืม
เออ
อืม
โอ้ย โอ้ยเนาะ ม่วนดีเว้ย
อืม อืมอืม เข้าท่าเข้าท่า
ม่วนดีเว้ยเนาะตาเนาะ โอ้ยม่วนดีเว้ย ดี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  ดิงดีดิงดีดี อ่ะเล่นเล่นจะเชียร์เลย เล่นเล่นตาเล่นจะเชียร์ อ่ะเลย อ่ะที ดี นี่ อ่ะอ่ะเออชุชุชุโอ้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  โอ้ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยสนุกเนาะ
เหนื่อยอืม
เอาอีกรอบนึงเว้ย อ่าเด้อเอาชู อ่ะ อ่ะ
โอ้ยเหนื่อย
อ่ะ
เออเฮ็ดค่อยๆจังซั่น
อ่ะโอ้ยอย่ามาตามใส่กันนะเว้ย โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่
อ่ะ
นี่
อ่ะ
นี่
โอ้ย
นี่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 เออเออ
นักกีฬานักกีฬาอ่ะ
เออ
อ่ะ
เออ
อ่ะ
เออ
อ่ะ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 อ้าวเว้ย
โอ้อันนี้แน่บ่ได้เว้ย
โอ้ยมันดีเว้ย แต่พ่อนักกีฬาเขาขยันเว้ย ยังมีคนมาแอบมองนะ
จากแล้วบางทีเขาเอา
อ่ะ
ไป
อ่ะอ่ะอ่ะเออ
โอ้ สองตายายนี่ มาฝึกใจแท้อะไรวะ มาฝึกใจแล้วย่านคนเห็นได้
ตายายพาม่วนตายายพาม่วน
ฮะ ย่านสองสองตายายมาฝึกใจ
ม่วน ม่วน ม่วนม่วนม่วนกับพาม่วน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 บอกโอ้ย
บัดที่นี่
เด็กเอ๋ อ่ะเออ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 โอ้ยม่วนดีเว้ย โอ้ย
เอ๊บเอ๊บเอ๊บมึงแง่มึงถือแว่นกู
นี่ไปแข่งที่ไหนจะตาแข่งแชมป์โลกที่ไหนเนี่ย
อืม เอ๊ะ ว่าจะไปแถวไอ้ ตลาดนัดคลองถมนะ โอ้
เออ
ไงเนาะ
อ่าอีกรอบนึงเนาะ
อืมเนี่ย
อ่ะคนละรอบ
อืม
อ้าว
หนึ่ง
ทำไปนี่เอาไม่ได้ต้อง
สอง อืม
โอ้ โอ้
มาใกล้นะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ย
อ่ะ อ่ะโอ้ยโอ้ย
อ้าว
โอ้ยพอแล้วมั้งตา
นึกว่าเมียเหรอ
เหนื่อยเลยเว้ย
อืม
เหนื่อยเลยเว้ยเนาะ
ฮะอืม
เก่งกีฬาเว้ย